สึกว่าการที่เราพูดคุยแบบเปิดอกกับหัวหน้าเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะพอถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างอ่ะเขาก็จะคิดถึงเราเพราะว่าเราพูดด้วยความแบบเปิดเผยจริงใจกับเขานะ
จ้า
สวัสดีจ้า ไอมาหาแล้วนะคะ ไอมาหาวันนี้ที่ไออัดคลิปเป็นวันอาทิตย์ที่ 16 เดือนธันวาคม ไม่รู้ว่าใครโชคดีหรือเปล่าวันนี้วันหวยออกด้วยเนาะ ไอชอบลุ้นนะแต่ไอไม่ได้ซื้อหวยหรอก ไอจะบอกว่า <laughs> ตอนนี้ก็ แพ็คกระเป๋าไปได้ 80% ละนะคะเหลือสุดท้ายก็คือเห็ดนะคะเห็ดนี่เดี๋ยวแพ็คพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ เป็นพวกของใช้พวก ครีมอะไรพวกนี้ค่ะของใช้ส่วนตัวก็เดี๋ยวแพ็คพรุ่งนี้เช้าอาบน้ำเสร็จก็ค่อยแพ็คอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคพอดีว่าเมื่อ คลิปที่ไอลงไปล่าสุดตอนที่ไอกินอาหารเช้าตอนช่วงท้ายๆคลิปอะไอได้พูดถึง เรื่องของเวลาการทำงานรูปแบบของการว่าจ้างอะไรต่างๆเนี่ย นะคะแล้วไอก็ได้พูดถึงตัวไอเองอะเนาะอันนี้ไอเข้าเรื่องแล้วนะไอได้พูดถึงตัวไอเองว่า ตอนที่ไอ เข้าทำงาน ที่อีเกียเนี่ยนะคะปีแรกเลยไอทำงานที่ในส่วนของร้านอาหารนะคะอันนี้ไอย้อนความกลับไปเนาะเผื่อบางคนไม่รู้คือไอทำงานที่บริษัทที่ห้างสรรพสินค้าอีเกียนะคะ ปีที่1นะคะไอเข้าตั้งแต่ปลายปี 2016 เนาะไอเข้าไปไอเป็นพนักงานพาร์ทไทม์นะคะเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในส่วนของ ร้านอาหารที่อีเกียนะคะไอก็ไปทำงานอยู่ในส่วนของเครื่องล้างจานนะคะอยู่6เดือนและอีก6เดือนถัดมาไอก็ได้ ไปเสิร์ฟนะคะก็คือเสิร์ฟก็คือไอยืนอยู่ตรงหน้าบาร์ที่เขาที่ลูกค้ามาแล้วจะดูเมนูว่าเขาจะกินอะไรแล้วเขาก็สั่งไอก็จะตักเสิร์ฟให้เขาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนเสิร์ฟอะมันจะต้องใช้ทักษะของภาษาเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะคือเราต้องเรียนรู้เรื่องอาหารด้วยว่าเมนูแต่ละเมนูเนี่ยนะคะสำหรับเด็กน่ะเราเสิร์ฟเท่าไหร่สำหรับผู้ใหญ่ขนาด ไซส์ขนาดกลางขนาดใหญ่เขาเสิร์ฟยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละแล้วก็ ตอนเสิร์ฟอะไอต้องเรียนรู้ในเรื่องของสำเนียงภาษาของลูกค้าด้วยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีหลากหลายนะคะสวีเดนก็เหมือนเราอะมีแบบหลายๆภาคก็พูดต่างสำเนียงกันเงี้ยค่ะส่วนลูกค้าที่มาจากนอร์เวย์จาก เดนมาร์กเขาก็จะพูด ภาษาบ้านเขาเพราะเขาเข้าใจว่าเราอะเข้าใจ <laughs> เราก็ต้องพยายามแบบ หาเทคนิคในการฟังนะคะแล้วก็ลูกค้าบางคนก็พูดภาษาอังกฤษทีเนี้ย นะคะซึ่งไอก็มีความรู้สึกว่า ตั้งแต่ไอเข้าไปอีเกียนะไอได้เรียนรู้เรื่องภาษามากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวัน แล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กร ได้เรียนรู้ตอนทำร้านอาหารก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมการกินแบบสไตล์ของชาวสวีดิชเนาะ ทีนี้ผ่านไปปีหนึ่งไอก็เลย ไปยื่นใบสมัครงานในตำแหน่งอื่นนะคะ ในตำแหน่งอื่น เพราะว่าไอเรียนการขายมา ก็เราก็อยากจะใช้ความรู้ในเรื่องของการขายในเรื่องของการขายในบูติกต่างๆนะคะ ความรู้ ที่เราได้เรียนมาเนี่ย เราก็อยากลองอยากนำไปใช้ดู เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ในส่วนของร้านอาหารเนี่ย เราก็จะ ไม่ได้ใช้ความรู้ที่ไปเรียนมามากสักเท่าไหร่ ยกเว้นเรื่องการบริการเนี่ยเราได้ใช้อยู่แล้ว ไอก็เลยไปสมัครงานนะคะ ตอนสมัครงานไอก็เข้าไปคุยกับ แผนก ฝ่ายบุคคลโดยตรงนะคะ ไอก็เดินไปไอก็ไปบอกเขาว่าไออยากสมัครงานอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออ ก็สมัครในเว็บไซต์ของบริษัทอะไรเงี้ย ก็มีคน ช่วยไอนะคะ ให้เข้าไปสมัครใน Insights ของ IKEA นะคะ มันเป็นเว็บไซต์ที่เป็น Insights นะคะ ไอก็ โอเค ก็ยื่นใบสมัครไปหลังจากนั้นเดือนหนึ่งนะคะ ไอก็ได้ <laughs> จะว่าไงดี คือไอได้รับการคัดเลือกเข้าทำงานในแผนกอื่นๆ แต่ว่าในแผนกขายที่ไอสมัครไปนะไอไม่ได้ ไอไปได้ในแผนก ไอได้ไปอยู่ในแผนก พนักงานสัมพันธ์หรือ customer experience นะคะ ไอก็ได้ไปประจำอยู่แผนกนั้น ซึ่ง ไอลงไปประจำอยู่ที่แผนกนั้นน่ะเมื่อปี 2017 เดือนกันยายน ซึ่งถ้าจะนับไป จาก 2017 ใช่ไหมคะ เดือนกันยายนมาจนถึงปีนี้สิ้นปีไอก็ทำงานในแผนกนั้นมาปีเศษๆเนาะมาปีเศษๆแล้ว ในขณะที่ ไอได้เข้าไปทำงานในแผนก customer experience นั้นน่ะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งผ่านไปประมาณ 3-4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนอะไรเนี่ยไอจำไม่ได้แล้วนะ มันก็จะมีตำแหน่งงานมาให้ไอแบบ เหมือนประมาณว่าได้ท้าทายอยากลองไหมอะไรเงี้ยไอก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเรายืนอยู่ในแคชเชียร์อย่างเดียว เราทำงานแคชเชียร์ customer experience คือทำแคชเชียร์เป็นแผนกให้ข้อมูลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราอะอยากทดลองความรู้ในการขาย ความสามารถในการขาย เราก็เลย พอดีมันมีตำแหน่งมาเป็นตำแหน่งแบบชั่วคราวทดแทนคนที่ไปเรียน ไอก็ลงไปสมัคร ไอก็ได้ตำแหน่งนั้นมาสรุป ได้ตำแหน่งขายมาก็เลยณปัจจุบันนะคะณปัจจุบันไอก็เลยทำงานควบสองแผนกก็คือแผนกพนักงานสัมพันธ์ด้วยก็คือ customer experience เนี่ยนะคะซึ่งทำแคชเชียร์ทำข้อมูลลูกค้าให้ข้อมูลลูกค้าแล้วก็บวกกับการขายนะคะซึ่งเขาก็จะจัดตารางมาให้ไอเลยว่า วันหยุดไอก็จะเข้าไปทำงานขายนะคะซึ่งงานขายของไอเนี่ย ไอก็เคยได้บอกพี่ๆน้องๆหลาย อาจจะเป็นบางคนที่ถามมาแหละไอก็บอกว่าไออะทำงานในส่วนขายนะแต่ไอไม่ได้ขายพวกเฟอร์นิเจอร์คือไอยังความสามารถไม่ถึงเอาง่ายๆไอก็ยังได้ขายคือขายในส่วนที่เป็นของตกแต่งบ้าน ขายในส่วนของใช้ในครัวนะคะ หม้อไหกะละมัง ถ้วยจานมีดส้อม ของใช้ในครัวค่ะนะคะของใช้ในครัวอย่างเช่นไอ้ของพวกนี้ไอ้ก็ขายอย่างเงี้ยนั่นแหละประมาณนั้นซึ่งมันก็เหมาะกับบุคลิกไอ้มากๆเลยนะคะเหมาะ ไอคิดว่านะไอก็ชอบมากนะคะงานขายเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วที่สำคัญได้เรียนรู้ภาษาไปด้วยนะคะทีนี้สิ่งที่ไอจะพูดก็คือว่า ตอนที่ไอ สมัครในส่วนของการขายเนี่ย นะคะไอก็ ไม่ได้รู้ว่าตัวเองอ่ะจะได้เซ็นสัญญา กับทางบริษัทน่ะ เท่าไหร่สัญญาการทำงานนะคะแต่ณวันที่เขาจ้างไอก็คือสิ่งที่ไอได้รับก็คือเขาจ้างไอเป็นพนักงานประจำ ทำ 50% ค่ะ 50% คำว่า 50% ก็คือถ้าสมมุติว่า 100% ทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไอก็จะได้ทำ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำงานเพิ่มทำอย่างไรเราก็แค่ไปลงชื่อในระบบเขาจะมีแอปพลิเคชันมีระบบของเขาอะค่ะในบริษัทเพื่อที่จะให้เราไปลงว่า สมมุติวันนี้ทำงานครึ่งวันเราอยากจะทำเพิ่มเราก็ไปลงว่า เราอะพร้อมที่จะทำงานช่วงเช้านะเราว่างนะหรือวันไหนเป็นวันหยุดสมมุติวันนี้เป็นวันหยุดไอต้องการที่จะทำงานเพิ่มไอก็ไปลงเวลาไว้เลยว่า ฉันต้องการทำงานเช้าบ่ายหรือเย็นนะคะแล้วก็เขียนคอมเมนต์ไปด้วยว่าฉันว่างกี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าณวันนั้นๆพอดีมีคนลางานมีคนป่วยมีคนอะไรฉุกเฉินก็ตามเขาก็จะคอนแทคเราทันทีอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะติดต่อเราก่อน1วัน2วันล่วงหน้าอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นมันก็จะเป็นการ ให้เราได้ plan ชีวิตเราด้วยนะคะว่าเราสามารถที่จะทำงานในวันหยุดได้นอกเหนือจากที่เราเซ็นสัญญากับบริษัทไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้ข่าวดีมันคืออะไรนะคะก็คือมันมีอยู่วันหนึ่งนะคะไอ้ก็ได้นั่งคุยกับหัวหน้านะคะ หัวหน้าที่แผนกของไอ้นี่แหละแต่ไม่ใช่หัวหน้างานโดยตรงของไอ้แต่เป็นหัวหน้าในแผนกพนักงานสัมพันธ์นะคะเขาก็ถามเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เผอิญว่าหัวหน้าคนนี้เขาเคยเป็นหัวหน้า ในส่วนของร้านอาหารมาก่อนตอนที่ไอเริ่มทำงานตอนแรกๆนะคะ เขาก็เลยได้รู้ถึงประวัติในครอบครัวของไอกับอันเดอร์สนี่อยู่คร่าวๆแล้วเขาก็จะจำได้เขาก็จะถามถึงอันเดอร์สถามถึงอะไรอย่างเงี้ยไอก็บอกเออตอนนี้อันเดอร์สลาออกจากงานไปเรียนแล้วแล้วไอก็ทำงานคนเดียว ไอก็ยังคิดอยู่นะไอก็พูดเหมือนเราคุยกับพี่สาวคนนึงอะไรอย่างเงี้ยไอก็บอกไอก็คิดอยู่นะว่าไออะอยากได้งานเพิ่มเพราะว่าสัญญาไออะมันอยู่ที่ 50% ไอก็ พยายามที่จะ ทำงานเพิ่มมากขึ้นกว่า 50% เพราะว่าไอน่ะคิดถึงเศรษฐกิจในครัวเรือนของไอเพราะว่าณตอนนี้อันเดอร์สก็เรียนหนังสือแล้วก็ กู้เงินรัฐบาลไปเรียนแล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่มันนอกเหนือจากเงินกู้ที่เราได้มาเนี่ย อันเดอร์สเขาก็เอาเงินฝากของเขาอะออกมาใช้อย่างเช่นเนี่ยตอนนี้ไอจะกลับเมืองไทยนะเราก็เอาเงินเก็บออกมาใช้อันเดอร์สก็เอาเงินเก็บออกมาใช้ไอก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดคืออันเดอร์สยังเรียนอีกปีหนึ่งใช่ไหมคะกว่าจะจบก็ปีหน้าปี 2019 เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องการที่จะทำงานให้มากขึ้นเพื่อทำให้ ครอบครัวของเราสถานะการเงินของเราอ่ะมันค่อนข้างเสถียรแล้วก็มั่นคงไม่ใช่แบบเราดึงเงินเก็บออกมาใช้แล้วมันมีความรู้สึกว่าไม่มั่นคงไอก็คุยกับหัวหน้าประมาณนี้ พอหลังจากคุยไปสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะคะมันก็มีตำแหน่งงานออกมาเหมือนประมาณว่า ต้องการพนักงานเข้ามาทำในแผนกพนักงานสัมพันธ์เนี่ย มีถึง30ชั่วโมงนะเป็นประจำด้วยแล้วก็เป็นชั่วคราวด้วยอะไรประมาณนี้ไอก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย30ชั่วโมงต่อสัปดาห์มันเราอยากทำเพราะตอนนี้เราได้อยู่ที่ประมาณ 20-25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ใช่ไหมคะ ประมาณนั้น ไอก็เลย ยื่นใบสมัครไป วันสุดท้ายก่อนที่เขาจะปิดรับสมัครนั่นแหละค่ะไอยื่นไปวันอาทิตย์พี่น้องรู้ไหมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานู่นอาทิตย์ที่แล้วพอวันจันทร์หัวหน้าก็โทรเข้าหัวหน้าคนนั้นแหละที่ไอ้นั่งคุยด้วยอ่ะเขาก็บอกไอกี้เธอเป็นไงบ้างเขาก็คุยแบบคุยอ้อมไปก่อนนะพี่น้องจ๋าอันนี้ไอ้นึ่งข้าวเหนียวอยู่นะ <laughs> ไอ้คุยไปแบบเพื่อมันจะยาวไงกลัวคลิปมันจะยาวนี่ก็ผ่านไปแล้ว11นาทีเนาะนั่นแหละไอ้ก็ เขาก็ถามไอ้นู่นนี่นั่นไอ้ก็บอกโอเคฉันสบายดีตอนนี้ฉันกำลังทำกับข้าวนะฉันอยู่บ้านพอเขาโทรมาพอดีเป็นวันที่ไอ้หยุดไง เขาก็บอกไอ เนี่ย อยากจะถามไอว่า ถ้าสมมุติว่าไออ่ะ ได้ตำแหน่งเนี้ยที่ไอสมัครไปเนี่ยไอพร้อมไหมไอโอเคไหมไอก็บอก โอ้ย ตกลงฉันได้เหรอเดี๋ยวฉันเพิ่งส่งใบสมัครไปเมื่อวานนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่านี่แหละก็โทรมาถามก่อนว่าไออยากจะได้ไหมแต่ว่าไม่ได้เป็นประจำนะ30ชั่วโมงอะตำแหน่งนี้ไอจะได้เป็นแบบชั่วคราว ยาวไปจนถึงซัมเมอร์ปีหน้า ไอก็บอกว่าเหรอแล้วในสัญญาของไอที่เป็นพนักงานประจำ 50% นั้นมันจะหายไปไหมไม่ใช่ว่าไอมาได้ตำแหน่งที่เป็นชั่วคราว30ชั่วโมงแล้ว สัญญาของไอมันจะหายไปเขาบอกNo no สัญญาของไอที่เป็นสัญญาที่เป็น พื้นฐานของไอที่ตั้งแต่ไอเข้าไปประจำแผนกนั้น สัญญาตัวนั้นมันจะยังอยู่ติดตัวไอไปตลอดชั่วระยะเวลาที่ไอทำงานที่อีเกียก็คือ 50% แต่ตำแหน่งตัวนี้ที่ไอจะได้ก็คือมันเป็นคล้ายๆตำแหน่งเขาเรียกว่า vikarie นะคะภาษา Swedish เขาเรียก vikarie ก็คือ 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยไอจะทำยาวไปจนถึง ซัมเมอร์เขาบอกอย่างนี้ไอก็บอกโอ้ขอบคุณมากอะไรก็เอานะทีนี้ไอก็บอกขอบคุณมากไอก็บอกอย่างนี้เขาก็บอกก็นั่นแหละก็คิดถึงวันที่เรานั่งคุยกันเขาพูดแบบนี้วันที่เรานั่งคุยกันที่ canteen นะคะ ก็เห็นไอพูดถึงอยู่ว่าอยากได้งานเพิ่มอ่ะก็เลยแบบโทรหาไอก่อนว่าไอได้ไอจะเอาไหมอะไรเงี้ยไอก็บอกเอาเอาเอาไอก็บอกอย่างงี้ นั่นแหละเขาก็บอกว่า ก็เดี๋ยวถ้าเกิดไออ่ะอยากจะบรรจุเป็นประจำ อยู่ที่ประมาณ 80% นะคะก็รอตำแหน่งในที่เขาจะเปิดรอบๆต่อไปก็คือต้องคอยดูอะค่ะว่าเขาเปิดรับเมื่อไหร่ที่แบบ คือเราอยากจะได้การว่าจ้างแบบที่เป็นประจำ ที่ในใบสัญญาเลยอะไออยากจะได้นะอย่างมากที่สุดไออยากทำงาน 80% นะคะซึ่งณปัจจุบันไอทำ 50% ไงไอก็มีความรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยและไอก็ไม่ต้องการที่จะแบบว่าต้องเข้าไปจองหรือเข้าไปลงเวลาในระบบ อยู่เรื่อยๆไอต้องการอะไรที่มันเป็นอะไรที่แบบ เป็น plan ที่ยาวไปตลอดชีวิตที่ไอทำงานที่อีเกียเลยอะแต่ว่ามันต้องช่วงชิงกันมันต้องหาโอกาสแล้วมันก็ต้อง ต่อสู้กับ พนักงานคนอื่นๆด้วยที่เขาทำงานมาก่อนเราอะนะคะพี่น้องรู้ไหมว่า พนักงานนะคะเพื่อนร่วมงานไอที่ทำงานที่แผนกเดียวกันเนี่ย นะคะหรือแผนกอื่นๆที่ไอคุยด้วยหลายคนหลายคนเลยได้เซ็นสัญญาแค่8ชั่วโมงต่อสัปดาห์หลายคนทำ12ชั่วโมงต่อสัปดาห์นั่นคือ ในสัญญาพื้นฐานที่เขาเซ็นให้ตั้งแต่ตอนเข้าไปซึ่งไอก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองอะโชคดีที่ตั้งแต่ย้ายจากส่วนของร้านอาหารไปประจำที่แผนก Customer Experience แล้วเราได้เลย 50% คือ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งถือว่าเราโชคดีมากๆแล้วนะคะแต่ที่เหลือก็คือเราก็แบบซิกแซกหาลู่ทางในการเดินอะหาลู่ทางในการที่จะก้าวที่จะโตที่จะแบบได้งานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ไอก็ได้มาแล้ว30ชั่วโมงนะคะยาวไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2019 ไอก็แบบก็อุ่นใจอย่างน้อยๆก็ ทำงานรออันเดอร์สจนกว่าอันเดอร์สจะเรียนจบแล้วก็หางานทำอย่างน้อยๆไอก็ยังเป็นคนคนหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะของเราสองคนนี่แหละเนาะเพราะว่าไออยากจะบอกว่าการที่ไอมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่า ไออ่ะจะมาแล้วแบบคือมาให้สามีคอย take care หรือคอยเลี้ยงไอมันไม่ใช่ไงคือไอสองคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแต่คนที่เป็นคนจ่ายมากที่สุดเป็นคนที่ดูแล ส่วนค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เลยก็คือ Anders นะคะ ในส่วนของไอเองตั้งแต่ Anders ไปเรียนเนี่ยไอก็จะช่วยค่าใช้จ่ายที่มันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น 1 ค่าที่จอดรถนะคะหรือค่าไฟเนี่ยค่าไฟมันจะจ่ายแบบจ่ายเป็นทุกๆ 3 เดือนเนาะจ่ายค่าไฟไอก็จะ ช่วยเขาเป็นบางช่วงระยะเวลาที่เขาต้องการ แล้วก็ มีบางครั้งไอต้องการที่จะจ่ายค่าน้ำมันรถช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ ให้ไอจ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในส่วนของที่เป็นเกี่ยวกับพวกทีวีแล้วก็อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยไอก็เป็นคนกระโดดเข้าไปช่วยเขานะคะ แต่ค่าใช้จ่ายที่เป็นก้อนใหญ่ ๆ เลยอะ ค่า maintenance รถแล้วก็ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนอพาร์ตเมนต์ตัวนี้ก็คือจะเป็น Anders นะคะ ถามว่า Anders เอาเงินมาจากไหน ที่เขาไม่ได้ทำงานเนี่ย ก็คือเป็นเงินที่เขากู้เรียนนั่นแหละค่ะ เงินที่เขากู้เรียนอ่ะเขาก็จะเอามาทดแทนเงินเดือนที่เขาได้รับ ก็คือเอาไปใช้จ่ายในส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายหลักๆนะคะ แล้วไอก็จะเป็นคนดูแลในส่วนของการกินอยู่บ้างนะคะ แต่อันเดอร์สก็เป็นคนจ่ายค่าอาหารเองบ้าง คือสลับกันไปอะค่ะ ก็คือช่วยเหลือกันและกันบางรอบไอจ่ายบางรอบอันเดอร์สจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามีอะไรที่แบบเหนือบ่ากว่าแรงไอไม่อยากให้เขาเอาเงิน ถ้าเขาเศรษฐกิจสมมุติเดือนนี้เงินมันอาจจะไม่พอหรือมันอาจจะแบบว่า ตึงๆ ไอก็จะบอกเขาว่าเฮ้ย you เดี๋ยวไอจ่ายเองอะไรเงี้ยไอก็จะบอกว่าไอมีเงินเดือนนะอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งเงินเดือนมันก็ไม่ได้มากมาย แต่ว่ามันสามารถอยู่ได้นะคะดูแลครอบครัวได้มันโอเคมันโอเคมันลงตัวนะคะ โอเค ไอก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังเท่านี้แหละ มันก็เป็นความดีใจของไอเล็กๆนะที่แบบบางครั้งการที่เราพูดคุยแบบเปิดอกกับหัวหน้าเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างอ่ะเขาก็จะคิดถึงเราเพราะว่าเราพูดด้วยความแบบเปิดเผยจริงใจกับเขานะคะบางทีมันอาจจะเป็นการยากสำหรับฝรั่งที่จะพูด เรื่องในครอบครัวให้คนอื่นฟัง แต่ไออ่ะไม่ได้อายที่จะพูด แต่ไอก็พูดในสิ่งที่มันสมควรที่จะพูด ไม่ได้พูดในสิ่งที่มันแบบ ที่มันโอเวอร์จนเกินไปนะคะ นั่นแหละเนาะโอเค วันนี้ก็ไอก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ยังไงไอไม่แน่ใจว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่ไอจะเดินทางไปเมืองไทยหรือเปล่านะ ถ้าเกิดยังไงก็อาจจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เราไปเจอกันที่สนามบินนะคะ ในวันจันทร์ที่ไอจะบินเนาะยังไงไอขออนุญาตนะคะ จัดการข้าวเหนียวไอที่กำลังนึ่งอยู่ <laughs> แล้วไอก็จะทอดปลาสลิดนะคะ แล้วไอก็จะไปทำงานนะคะ วันนี้ทำงานอีกหนึ่งวันนะคะ แล้วเราก็จะกลับบ้านไปสู่อ้อมกอดของพ่อกับแม่แล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไอ <laughs> ตื่นเต้น โอ้ตื่นเต้นมากๆขออนุญาตไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันที่ไทยแลนด์ค่ะ นี่ก็คือกระเป๋าของไอ2ใบนะคะ ตัวนี้ไอจะถือขึ้นเครื่องด้วยนะคะตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กส่วนตัวนั้นโหลดลงใต้เครื่องค่ะ จริงๆเสื้อผ้าไอไม่ได้เอาไปเยอะนะแต่ไอเอากลบของฝากไว้ กลบไวน์แล้วก็ไอยังไม่ได้ห่อเห็ดนะคะเห็ดต้องห่อพรุ่งนี้เช้าเลยกระเป๋าของพี่ขุนนั้น เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ของนางใหญ่มาก นางก็มี2ใบเหมือนกันนะ